ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เซ็ตอัพ กีตาร์คลาสสิกนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนครับ ลักษณะทางกายภาพของกีตาร์คลาสสิกคือมันจะเป็นกีตาร์คอใหญ่เนาะ คอกว้างๆ หนาๆ นะครับ ต่อ fret ที่ราวๆ fret 12สายที่ใช้เป็นสายไนลอน ซึ่งถ้าเกิดใครเคยเล่นนี่จะรู้เลยว่ามันเป็นสายที่ค่อนข้างนิ่ม สิ่งที่เราสนใจคือการสั่นของสายไนลอนนะครับ มันมี amplitude ค่อนข้างสูง ก็คือสายมันค่อนข้างแกว่ง ประเด็นของมันคือ มันเลยทำให้กีตาร์ชนิดนี้ครับ ไม่สามารถ set action ต่ำๆมากๆ ได้เหมือนกีตาร์ไฟฟ้าหรือว่ากีตาร์โปร่งนะครับ ด้วยความที่กีตาร์มันเป็นกีตาร์คอใหญ่อะครับ และแรงตึงสายมันน้อยอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเลยไม่จำเป็นต้องมี truss rod แรงตึงสายของกีตาร์คลาสสิกจะอยู่ที่ประมาณราวๆสัก90 ปอนด์ ซึ่งมันจะน้อยกว่าตัวของ สายเหล็กครึ่งๆเลย สายเหล็กจะอยู่ที่ประมาณ 170-180 ปอนด์ ซึ่ง พอค่ามันต่างมากๆ และคอกีตาร์มันใหญ่ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแรง stable ในคอของกีตาร์คลาสสิก มันก็เลยสามารถที่จะรั้ง สายไนลอนนี้ได้ แต่ถามว่ามีความโค้งไหม มี แต่ว่าไม่มาก ซึ่งยอมรับได้ ทีเนี้ย เวลาที่เราจะเซตกีตาร์พวกนี้ มันเลยสามารถเซต ได้แค่2อย่างก็คือ nut กับ saddle สิ่งที่น่าสนใจคือ ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องเช็คว่าคอของมันมี relief เท่าไหร่ ซึ่งค่า relief ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.004 ถึง 0.02 0.004 ถึง 0.02 อันนี้คือค่าที่เรายอมรับได้ แต่ถ้าเกิดมันเลยไปถึง เกิน 0.40 คือมันค่อนข้างโค้งนะ ทีเนี้ยมันอาจจะต้อง ไปซ่อมหรือว่ามีการแก้ไขด้วยวิธีอื่น แต่ถ้าเกิดไม่เกิน 0.40 ก็ยอมรับได้ครับ สิ่งหนึ่งที่กีตาร์คลาสสิกอาจจะต้องสนใจคือกีตาร์คลาสสิกเนี่ย ตรงไปคอตรง หรือคอเป็น straight หรือ relief น้อยมากไปมันจะไม่ดี สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมันคือมันจะเกิด back buzz back buzz คืออะไร back buzz คือ เวลาที่เราสมมุติว่าเราเล่นอยู่ที่กดสายใดสายหนึ่งเนี่ย เวลาเราดีดก็คือสายมันจะ อยู่ที่ fret ที่เรากดเนาะไปจนถึง saddle แต่ไอตัว back buzz เนี่ยมันดันเกิดจาก หลังนิ้วเราเนี่ยไปยังที่ nut ก็คือ ยังไงก็แล้วแต่ในเวลาเราดีดสายปั๊บเนี่ยด้วยความที่สายมันสั่นเยอะ มันก็สามารถส่งคลื่นความถี่เนี่ย ไปด้านหลังได้ ก็คือหลังนิ้วไปจนถึง nut มันจะเข้ากรณีคล้ายๆกับ สายที่สั่นจาก nut ไปยังลูกบิด นะครับ ทีเนี้ยประเด็นของมันคือถ้าเกิดคอกีตาร์มันตรงเกินไปเนี่ย back buzz อะมันจะได้ยินชัด เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดู นะครับ โอเคครับมาที่จอเนาะสมมุติว่า กีตาร์ที่เป็น relief ค่อนข้างสูง สมมุตินะครับเป็นแบบนี้กับกีตาร์ที่ relief น้อยมาก ประเด็นของมันคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอานิ้วไปกด อยู่ตรงนี้ไปกดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ nut นะครับ อันนี้คือ nut loop ของสายที่โอเค สมมุติกดลงมาตรงๆ มันก็จะสั่น อันนี้คือด้านหลังเนาะหลัง ส่วนกีตาร์ที่เป็น relief ค่อนข้างตรง นะครับ relief ค่อนข้างตรง relief น้อย ประเด็นของมันคือ มันก็จะมี fret สมมติว่ามันมี fret อยู่ตรงนี้ fret อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ fret เนี่ย buzz ของกีตาร์ที่มี relief เยอะเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถไปแตะได้ แต่ถ้าเกิด relief น้อยมากๆเนี่ย มันก็จะไปติดนะครับ อันนี้คือมองภาพแบบใหญ่ๆ กว้างๆให้ดู ดังนั้น ไม่ต้องไปสนใจ relief เยอะมาก ขอแค่อย่าเกิน 0.04 นิ้วก็พอ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ ประเด็นของมันคือ กีตาร์เนี่ย มันจะไม่สามารถเซตองศาของสายที่จากหัวกีตาร์ ไปยัง ตัวลูกบิดได้เนาะ ประเด็นของมันคือเมื่อมันเป็น slot head กีตาร์คลาสสิกส่วนใหญ่เป็น slot head slot head เนี่ยองศาของสายมันค่อนข้างแตกต่างกันมาก ก็คือสายหนึ่ง เนี่ยรูมันจะอยู่ใกล้ เดี๋ยวผมขออนุญาตวาดภาพให้ดู องศาของคอ กีตาร์ที่เป็น slot head เนาะ กีตาร์ที่เป็น slot head nut อยู่ตรงนี้ องศาของสาย มันจะไปอย่างนี้ จะไปอย่างนี้ ใช่ไหมครับ อันนี้คือกีตาร์ slot head แต่ถ้าเกิดเป็น กีตาร์แบบ peg head ทั่วไป มันก็อยู่ตรงนี้ พอสายที่มันวิ่งมาถึงตรงนี้ องศามันก็จะพอๆกัน ก็คือถ้าเกิดกีตาร์ที่เป็น peg head มันจะอยู่ที่ราวๆ14 องศา 15 องศา นะครับ แต่กีตาร์ที่เป็นคลาสสิก อันนี้รวมไปถึง รวมไปถึงวิธีการทำด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดกีตาร์คุณ มันไม่สามารถแก้อะไรได้แล้วก็ไม่เป็นไร ดังนั้นกีตาร์ที่เป็นคลาสสิกเนี่ยองศาของคอเนี่ยมันจะน้อยกว่า แต่ผมวาดแบบนี้ อันนี้สมมุติว่าตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งปกติเนาะ14 องศา แต่กีตาร์ที่เป็นคลาสสิกเนี่ย เขาจะถูกทำมาด้วยองศาคอที่ มันน้อยกว่า เพื่อ รองรับ เพื่อจุดประสงค์ที่เวลาที่มีสายมาเนี่ย มันจะได้ไม่คมเกินไป กีตาร์คลาสสิกจะเป็นประมาณแบบนั้น แต่แล้วแต่โรงงานเนาะซึ่งบางโรงงานถ้าเกิดไม่ได้สนใจตรงนี้เขาก็จะ ทำที่ 14 องศา 15 องศา ตามปกติ ทีนี้ใจความของมันคือ เราเคยพูดกันมาน่าจะหลายรอบมากแล้วว่าองศาของสายมีผลต่อเสียง ครับคือถ้าเกิดองศาที่มันเยอะ อย่างเช่นตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ยองศาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ นะครับพอองศาเยอะแรงกดที่นัดมันจะเยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความถี่ที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้เวลาเราเล่นเนี่ย มันจะไหลมาตรงนี้ได้น้อย พอมันไหลมาได้น้อยเสียงก็จะห้วน เป็นประมาณนั้น เสียงมันจะแข็งเสียงมันจะแข็งผมพูดแบบนี้ดีกว่า โอเค กลับมาที่เรื่องการ set action ให้เอา capo นะครับเหมือนวิธีกีตาร์ตัวอื่น กีตาร์แบบอื่นก็คือเอา capo ค่าที่ fret 1แล้วก็ไปเช็คความสูง ไปตั้ง string action นะครับสายเนี่ยจะวัดกันที่ประมาณช่วง fret 12ก็คือเป็นจุดที่ neck joint รอยต่อคอ สายหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ 3.5 มิลลิเมตร ก็คือตั้งแต่เหนือ fret ไปจนถึงใต้สายนะครับ สาย6เนี่ยจะอยู่ราวๆ 4.5 มิลลิเมตร ซึ่งจริงๆแล้วก็ สูงนะอันนี้นับเป็นมิลลิเมตรนะครับทีนี้ประเด็นของมันคือ ด้วยความที่กีตาร์เนี่ยมันไม่มี truss rod ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เราเซต กีตาร์ที่เป็นคลาสสิกเนี่ยเราต้องทำ saddle เผื่อเขาก็คือ saddle เนี่ยสมมุติว่าเราทำมาตรฐานไปที่ 3.5 ถึง 4.5 ในสาย 1 แล้วไปยังสาย 6 เนาะประเด็นต่อไปคือเราต้องทำ nut เนี่ย spare ให้อีกทำ saddle spare ให้อีก 2 อันก็คือ saddle ที่ต่ำลง ก็จะกลายเป็น 2.5 ถึง 3.5 มิลลิเมตร ความสูงที่ทำให้สายสูงเท่านั้น นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ 3.5 หรือว่าจะ 4 เลยก็ได้ แต่ฝั่งเบสต้องยกขึ้นอีก จากเดิมที่เป็น 4.5 ก็กลายเป็น 5 ก็คือเพิ่มความสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ประเด็นของมันคือ กีตาร์คลาสสิกมันเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้าง vary ถ้าเป็นไม้แท้ด้วยนะกีตาร์ที่เป็น all solid นะครับ ในช่วงปีเนี่ยมันจะ vary เยอะ เพราะว่า ไม้ที่ถูกทำกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันทำรองรับสายที่มีความตึงน้อย พอมีความตึงน้อยเนี่ยการ movement ของไม้เนี่ย มันต้องมีการ movement ทีนี้เราจะทำให้ไม้ movement อย่างนั้นได้เนี่ยเราต้องทำให้ไม้มันค่อนข้างบาง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพอเวลาที่มันโดนสภาพภูมิอากาศในแต่ละช่วงของฤดูเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ นะครับ อันนี้คือหลักของการที่ทำไมต้องทำ saddle เพิ่ม นะครับ เป็น spare ให้กับลูกค้านะครับ โอเค สิ่งที่จะต้อง set up อีกอย่างหนึ่งก็คือ nut เนาะอย่างที่เรา set up saddle ไปแล้วให้มีความสูงนะครับ ส่วน nut เนี่ยความสูงของสายเนี่ยมันจะต้องเช็คกันเป็นแบบนี้ คือสมมุติว่าเรากดที่ fret 1เนาะ สายที่เหนือ fret 2อ่ะ มันจะอยู่ที่ราวๆ 0.005 นิ้วนะครับ แต่พอเวลาที่เราถอด capo ออกเนี่ย สายที่เหนือ fret 1เนี่ยจาก nut เนี่ยเป็นสายเปิดเนาะ มันจะสูงประมาณสัก 0.02 ซึ่ง มันจะสูงกว่ากีตาร์แบบอื่นหมดเลย เพราะด้วยความที่ string vibration มันแกว่งเยอะนะครับ ทีเนี้ยที่สาย 1 มันจะสูงประมาณ 0.02 แล้วก็สาย 6 เนี่ยมันจะสูงราวๆ 0.025 ถึง 0.03 คือ overall รวมของสายมันจะดูสูง แต่เวลาเล่นมันจะไม่ลำบาก เพราะว่าสายมันนิ่ม อันนี้ก็คือการเซต ความสูง action ทั้งหมดกลับไปเรื่องที่น่ากังวลคือ back buzz ถ้าเกิดกีตาร์ของคุณ relief น้อยมันจะเกิด back buzz ถ้าเกิดเกิด back buzz เนี่ย สายที่ต้องถูกเซตเนี่ยมัน overall รวมเนี่ยมันก็ต้องสูงด้วย เพื่อหลีกหนี back buzz นะครับ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการชมคลิปนะครับ